สวัสดีคุณคนที่รัก เราขอทักทายทุกคนด้วยความรักและเกียรติอันสูงสุด เราเป็นสมาชิกของสภาแห่งแสงสว่าง เราเป็นตัวแทนของสภาต่างๆมากมาย ซึ่งทั้งหมดมีบทบาทและหน้าที่ที่แตกต่างกัน และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวให้เล่น ไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับส่วนรวมของมนุษย์เท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับส่วนรวมของทั้งหมดด้วย กลุ่มทั้งหมดที่รวมกันประกอบด้วยจักรวาล ซึ่งเป็นจักรวาลที่รู้จัก เรามาที่นี่พร้อมกับข้อความและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับสุริยุปราคา ที่จะเผยโฉมในวันที่ 8 เมษายน ซึ่งจะมีให้เห็น สังเกตและเป็นสักขีพยาน โดยส่วนย่อยขนาดใหญ่ของทวีปอเมริกาเหนือของคุณ คลาจะนำอะไรมา สิ่งที่เราอยากให้คุณรู้และเข้าใจเกี่ยวกับสุริยุปราคานี้ และเช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นจริงสำหรับสุริยุปราคาทั้งหมด ก็คือ แม้ว่าคุณจะสังเกตและเป็นพยาน สิ่งเหล่านี้ในมิติทางกายภาพที่คุณครอบครองอยู่ในปัจจุบัน ให้เข้าใจว่าในสาระสำคัญ คลาดนี้หรือการเปลี่ยนแปลงนี้ในหลายวิธี แสดงถึงการปรับเปลี่ยนที่มีพลัง ซึ่งอยู่ไกลและกว้างขวางมากกว่าสิ่งที่มีอยู่ในอาณาจักรทางกายภาพเท่านั้น เป็นการปรับเปลี่ยนที่มีพลัง ซึ่งสำหรับมนุษยชาติจะส่งเสริม และในหลายๆด้าน จะเชิญชวนให้มีการปรับเปลี่ยนไปสู่พลังงาน ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่สอดคล้องกับจิตสำนึกที่สูงกว่า เราจะกล่าวว่าการเปลี่ยนทิศทางของความสนใจพลังงานนี้ในหลายๆด้านจะทำหน้าที่ช่วยให้คนจำนวนมากหลุดพ้นจากกระบวนทัศน์เก่า จากระบบพลังงานและความเชื่อที่ไม่ให้บริการส่วนบุคคลอีกต่อไป และไม่ให้บริการส่วนรวมอีกต่อไป สิ่งที่เราอยากให้ทุกคนเข้าใจ คือคลาสนี้ช่วยให้มนุษยชาติขจัดพลังงาน ความเชื่อและประสบการณ์ใดๆ ที่ไม่มีประโยชน์อีกต่อไปได้หลายวิธี สำหรับผู้ที่ทำงานเพื่อรักษาและปรับปรุงมายาวนาน สุริยุปราคานี้ในหลายๆด้าน จะรู้สึกเหมือนเป็นการสะกิดที่ละเอียดอ่อน เป็นการเสริมการปรับแนวใหม่ ที่คุณเลือกไว้เมื่อนานมาแล้ว อย่างนุ่มนวล แต่สำหรับหลายๆคน อาจจะยังไม่ตระหนัก หรือไม่รู้ถึงพลัง และประสบการณ์ใดๆที่ตนยึดถือหรือยึดถือไว้ ซึ่งไม่เกิดประโยชน์สูงสุด และสูงสุดของตน ครานี้อาจจะรู้สึกมากขึ้นอีกหน่อย อย่างกระตือรือร้น และอารมณ์ฉับพลัน แต่ไม่มีอะไรต้องกังวลหรือกลัว ในความกระทันหันนี้ เพียงแต่ทำหน้าที่ขยายทุกสิ่งที่จำเป็นต้องได้รับการปลดปล่อยและเยียวยา ในทางกลับกัน มันทำหน้าที่ ในการขยาย และเปลี่ยนเส้นทางจิตสำนึก ความตั้งใจ และอารมณ์ของมนุษย์ไปสู่ระเบียบสากล ที่สูงกว่า คำสั่งของความเมตตา และความรักที่มากขึ้น ดังนั้นคลาดเหล่านี้เมื่อพวกมันจัดตำแหน่งเทฟากฟ้าต่างกัน สิ่งสำคัญคือ ต้องจำไว้ว่าเทฟากฟ้าแต่ละดวง ที่เป็นส่วนหนึ่งของคลาดนี้ แสดงถึงการทำงาน และพลังงานที่คลาดทำหน้าที่เพื่อช่วยให้บุคคล ตัดขาดจากสิ่งที่ ไม่อีกต่อไป ทำหน้าที่ และช่วยให้พวกเขาปรับเปลี่ยน ปรับทิศทางหรือเปลี่ยนเส้นทางไปยังสิ่งที่สำคัญ สิ่งนี้ได้รับประสบการณ์ที่แตกต่างกันไป ในแต่ละบุคคล ขึ้นอยู่กับจุดยืนของพวกเขา ในวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ และขึ้นอยู่กับว่า อะไร ในตัวพวกเขาแต่ละคน ที่ต้องได้รับการรักษา และยอมจำนน แต่ท้ายที่สุดแล้ว สุริยุปราคา นำมาซึ่งการเยียวยามวลชน การปลดปล่อยมวลชน และการขจัดความผูกพันใดๆ ที่มีต่อกระบวนทัศน์เก่า และความเชื่อเก่าๆ ที่มีอยู่ ซึ่งไม่มีประโยชน์อีกต่อไป ในที่ที่มนุษยชาติกำลังเคลื่อนตัว และพัฒนาไป วิธีเตรียมตัวสำหรับพลังงานของคลาด สิ่งที่เราขอเชิญชวนให้คุณทำ ในขณะที่คุณเตรียมพร้อมสำหรับสุริยุปราคา ครั้งใหญ่นี้ และสำหรับพลังงานใหม่ ที่ในที่สุดจะนำมาซึ่งคือการเริ่มต้น ในช่วงเวลาแห่ง ความนิ่งสงบ และการทำสมาธิ เพื่อเริ่มถามตัวเองว่า คุณกำลังยึดถืออะไรอยู่ ทำหน้าที่ของคุณได้นานขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อเก่า ความผูกพันเก่าๆ ไม่ว่าจะจับต้องได้หรือจับต้องไม่ได้ เพียงเพื่อให้ตระหนักถึง ทุกสิ่งที่อยู่ในชีวิตของคุณ สนามพลังและจิตวิญญาณของคุณ ในการรับรู้ของคุณ แล้วเริ่มประเมินสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด ด้วยดวงตาแห่งอารมณ์ และพิจารณา ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น สิ่งที่ให้บริการคุณ สิ่งที่สะท้อนกับคุณ จากสถานที่ แห่งความสุขและความสุข แล้วเริ่มอนุญาตให้ตัวเองปล่อยวาง และมอบทุกสิ่ง ที่ไม่ทำให้คุณ มีความสุข และทุกสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับคุณ จากสถานที่แห่งความรัก เมื่อคลาดนี้ใกล้เข้ามา และระหว่างคลาดตลอดจนชั่วโมง และวันต่อๆไป เราขอเชิญชวน ให้คุณถามตัวเอง ว่าคุณ อยากจะยอมรับวิถีชีวิตใหม่ แบบไหน อะไรที่สำคัญสำหรับคุณ ประสบการณ์และอารมณ์ใด ที่คุณต้องการรวบรวม และดึงเข้าสู่ประสบการณ์ของคุณ สำหรับสุริยุปราคาทั้งหมด ขอเชิญพลังงานแห่งการฟื้นฟู แต่เมื่อการต่ออายุนั้น ได้รับการตอบสนอง และกรองผ่านจิตสำนึก และความตั้งใจ ที่มีหัวใจเป็นศูนย์กลาง สิ่งเหล่านั้นก็จะขยายออกไป และผลกระทบที่พวกเขามีต่อประสบการณ์และชีวิตของคุณก็จะขยายออกไปเช่นกัน นี่คือโอกาสสำหรับคุณที่รักของเราที่จะมีพลังมากขึ้นและตระหนักมากขึ้นถึงสิ่งที่คุณเลือกที่จะยอมให้เข้ามาในชีวิตและประสบการณ์ของคุณและสิ่งที่คุณเลือกหรือพร้อมที่จะปล่อยวางและยอมจำนน การปรับเปลี่ยนนี้ไม่เพียงแต่เป็นการปรับเปลี่ยนเทฟากฟ้าเท่านั้น แต่ยังเป็นการปรับโครงสร้างที่มีพลังของขนาดมหึมาและระดับโลก และเราขอเชิญชวนให้คุณเตรียมพร้อมรับยอมรับด้วยวิธีที่มีสติและตั้งใจที่สุด รู้ว่าเราอยู่ที่นี่ เราสนับสนุน เราอยู่กับคุณ และอยู่ข้างหลังคุณเสมอ ด้วยความรักและกำลังใจ ขอขอบคุณและพร รักเสมอ